สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะนำเสนอพระคาถาที่เกี่ยวเนื่องกับการประกอบสัมมาอาชีพ หรือการดักทรัพย์ดักโชคลาภ ซึ่งก็คือคาถาไซดักทรัพย์ ไซเป็นเครื่องมือดักจับสัตว์น้ำที่ใช้กันมาแต่โบรำโบราณ โดยพระเกจิในสมัยก่อนได้นำไซมาปลุกเสกให้ลูกศิษย์ลูกหาแขวนไว้ตามประตูบ้านร้านค้าเสริมเพิ่มพลังในการประกอบการทำมาหากิน และเรียกโชคเรียกลาภ โดยคาถาไซดักทรัพย์ หรือคาถาเสกไซที่จะนำเสนอในวันนี้จะเป็นของหลวงปู่เคนสุขวัฒโน แห่งวัดถ้ำเขาอีโต้ ปราจีนบุรี หลวงปู่เคนท่านเป็นพระเกจิที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากลูกศิษย์ลูกหาว่าเป็นพระนักปฏิบัติที่เคร่งครัด ท่านจะออกบิณฑบาตอยู่เป็นประจำ ท่านได้ธุดงค์เพื่อศึกษาวิชาและไปฝากตัวเป็นศิษย์ของสมเด็จลุนที่อุบลราชธานีก่อนจะกลับมาบำเพ็ญภาวนาที่วัดถ้ำเขาอีโต้ ในการจะท่องว่าพระคาถาไซดักทรัพย์ ขอให้ท่านตั้งสมาธิจิตให้มั่น ระลึกถึงพระคุณบิดามารดา ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ระลึกถึงหลวงปู่เคนวัดถ้ำเขาอีโต้ ก่อนจะตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และจึงท่องว่าพระคาถาไซดักทรัพย์เก้าจบ โอมไซมหาไซ ลังไหลลาภะลาพัง ณชาลีติ เอหิจิตตัง จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายมามา ณเป็นเงิน โมเป็นทอง พุทธเป็นข้าวของ ทาเป็นสัตตะโลหะ ยะเป็นลาภ ลาภะ ลาพัง ภวันตุเม โอมไซมหาไซ หลั่งไหลลาภะ ลาพัง ณชาลีติ เอหิจิตตัง จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายมามา ณเป็นเงิน โมเป็นทอง พุทธเป็นข้าวของ ทาเป็นสัตตะโลหะ ยะเป็นลาภ ลาภะ ลาพัง ภวันตุเม โอมไซมหาไซ หลั่งไหลลาภะ ลาพัง ณชารีติ เอหิจิตตัง จิตมนุษย์หญิงชาย ทั้งหลายมามา ณเป็นเงิน โมเป็นทอง พุทธเป็นข้าวของ ทาเป็นสัตตะโลหะ ยะเป็นลาภ ลาภะ ลาพัง ภวันตุเม โอมไซมหาไซหลั่งไหลลาภะลาพังณชาลีติเอหิจิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายมามาณเป็นเงินโมเป็นทองพุทธเป็นข้าวของทาเป็นสตะโลหะยะเป็นลาภลาภะลาพังพระวันตุเม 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 โอมไซมหาไซหลั่งไหลลาภะลาพังณชาลีติเอหิจิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายมามาณเป็นเงินโมเป็นทองพุทธเป็นข้าวของทาเป็นสัตตะโลหะยะเป็นลาภลาภะลาพังพระวันตุเม โอมไซมหาไซหลั่งไหลลาภะลาพังณชาลีติเอหิจิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายมามาณเป็นเงินโมเป็นทองพุทธเป็นข้าวของทาเป็นสตะโลหะยะเป็นลาภลาภะลาพังพระวันตุเม โอมไซมหาไซหลั่งไหลลาภะลาพังณชาลีติเอหิจิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายมามาณเป็นเงินโมเป็นทองพุทธเป็นข้าวของทาเป็นสัตตะโลหะยะเป็นลาภลาภะลาพังพระวันตุเม ในการที่ท่านจะท่องว่าใช้พระคาถาใดๆให้เกิดความสำฤทธิ์ผลเกิดมงคลกับตัวท่านท่านจะต้องเชื่อถือศรัทธาแน่วแน่ในพระคาถานั้น มันสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศล มีความเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณประกอบกับการทำมาหากินอันสุจริตขยันหมั่นเพียรความโชคดีความดวงดี ทรัพย์สินเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวท่านอย่างแน่นอน การนำเสนอพระคาถานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอพระคาถาในบทอื่นๆสำหรับการประกอบการดำเนินชีวิตให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค การทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าจะเกิดลางดีลางร้ายเพื่อเตรียมพร้อมกับสิ่งที่จะเข้ามา การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมู สไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ